อันนี้จะเป็นตัวฟรีก่อน
เฮ้ยทินิตี้
ทินิตี้
เฮ้ย
อิจิกะอิจิกะ
อิจิกะอิจิกะจะไม่ได้
อิจิกะ
เซอาจะไม่ได้มาเด้เซอาจะไม่ได้มาเด้โอ้ my god
ลืมตา
ลืมตา
แดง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 แอนิเมชันแอนิเมชัน
ไม่มีม็อบจังโกรธไม่มีม็อบจังโกรธบอกเลยไหนม็อบจังไหนม็อบจัง โอ้ลืมตาเลยไม่มีม็อบจัง
ไหนม็อบจังวะ
จบแล้วอิจิกะยอดตกแน่นอน
แล้วก็ต่อไป
ทีนิตี้อีกแล้วเปล่าพี่ทีนิตี้ทีนิตี้ทีนิตี้
ทีนิตี้
この格好はさすがに目立ちますね。
โอเค
ไอ้เหี้ย
ของจริง
ไม่ดูไรเหี้ย
ใหญ่สัตว์มา
จบแล้ว
เดี๋ยวนะ
เนี่ยคุณยามะเข้ามาทีเดียวฮาซูมิเป็นตัวกาชาเลยเฮ้ยนั่นมันปอกคอที่ถอดหัวได้มันกี่เขียวเอ๊ะอย่างนี้แสดงว่าตัวครบรอบมันต้องไม่ใช่ทีนิตี้แล้วปะ
รู้ได้ไงอ่ะ
มันคงไม่ทีนิตี้สี่ตู้อ่ะ
มันไม่เคยมีมาก่อนใช่ไหม
ยังไม่มี
แล้วทำไมมันจะไม่มีครั้งแรกอ่ะไอของที่ไม่มีครั้งแรกนะน่ากลัว อุ้ย
ไม่โดนยิงแม่ง
ด้วย
โอ้
เดี๋ยว
นี่มันคารินบันนี่แอมสลีฟมากเลยไลน์นี้แม่งแอมสลีฟ
ไหนโลลิแล้วก็ต่อไป
อีกตัวนึงเป็นไรวะโลลิเหรอไอ้เหี้ย
ตู้พิกอัพตัวที่สอง
ไม่มีอะไรเลยนะ
กูขอเป็นโลลิได้ปะตอนนี้ในเพจกูเงียบมากเลยในช่องแชทกูก็เงียบ
ตัวที่จะลงตู้พิกอัพตัวที่สองก็คือ
โอเค
この物語の主役は私
เซียปะฮะ
เสีย
เสียจะไม่ได้ว้าว
เร็วจังวะ
และเร็ว
เร็วจังวะ
อย่างโป้ไอ้ What the fuck
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
Oh my
โอ้โหเสียงโคตรดัง
เนี่ยเสียงดิเนี่ยฟังเสียงคนเฮดิ
เลย
แชะโอ้ตัวเองโอ้โหเชี่ย
เพลงโอ้โห
โอ้โห
โคตร
เฮียแอมตอนมาบินด้วยวะไอ้เฮียขับรถหรูด้วยวะ
โคตรเท่เลย
ร้องเพลง
คอมโบแซะมากกูร้องเพลงเลยอะ
เออแต่กูนักกูร้องเพลงโชว์เลยสัตว์
ตัวครบรอบ ก็คือ
ไหน
ตัวนี้ครับ
ทินิตี้เปล่าทินิตี้อีกแล้ว
กูว่ามิกะกูว่ามิกะกูว่ามิกะ
มิกะ
นากิซะ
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 แล้วก็เหลือแค่คนเดียว
เออมาอยู่แล้วอ่ะโอ้ครบเกินเลยอุ้ยหล่อมาก
เนี่ยไม่หล่อทั้งตัวเลยวะ
หล่อมากฮะเดี๋ยวนะมันชุดแหวกนี่หว่าตอนแรกคุณนึกว่าชุดว่ายน้ำมันแหวกนี่หว่า
ชุดแหวก
ใช่
ผมถึงบอกไงว่ามันโป๊ไป
แต่มิกะเปิดแต่มิกะมาโผล่
เอ้าทำไมชุดเดิมอ่ะ
โผล่หน้าพรีวิวแล้ว
อ๋อ
อ๋อคือ <laughs> มัน
กูรำคาญอ่ะ
กูทิ้งงาน
เออกูรำคาญกูนิดเดียว
โอ้
อีกหนึ่งคน
โอ้
ฮะ
มันก็มีอยู่คนเดียวป่ะ
ใช่
มันก็ไม่ต้องลุ้นแล้วป่ะไม่มิกะกูด่า
ไม่มิกะกูด่าด้วยอ่ะไม่ทีนิตี้เกือฮาเลยนะ เย่จบแล้ว
ทรินิตี้ถูกแล้ว
มันคงไม่ทรินิตี้สี่ตู้อะมันคงไม่ทรินิตี้สี่ตู้อะ
離さ
เออ
เอาล่ะ
โอ้เดาไม่ถูกเลยตายแล้วตายแล้ว
คุณพี
เดา
หัวใจร้อย คุณพร้อมกันหรือยัง หัวใจร้อยคุณพร้อมกันหรือยัง
โอ้
โคตรดี
โอ้สวย
หัวใจร้อย หัวใจร้อยพร้อมหรือยังครับ
โอ้สวย
โอ้โห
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 แซ่บ
ไม่กอด
โอ้
โอ้โห
โคตรโดโรทีเลยขอโทษครับ โอ้นี่ไงเหมือนลุงโฮ วี เอ็กซ์ สองอันโอ้สวย โอ้
ว้าว
เขาจัดเต็มจริงว่ะ
ฮาร์เลย์แคมป์
แปง
โอ้
เอาละมาดูพีวีดูพีวีดูพีวี
มาแล้วมาแล้ว
ผมจะดูนางอิสะเนซังของผม
โอ้เท่มากเอ้ยคาซูมิเหรอ
อ๋อ
ใหญ่มากมาก
まあまあちょっと落ち着いて
เมื่อกี้คาซูมิช่วยน้ำปะผมดูไม่ทัน
นี่ไงฮาซูมิ
少しだけ
เออเมื่อกี้เห็นเม
ดูหน้าดิ
เห็นเมกุอยู่
目で見ればこの程度
แหวกแหวกแหวกหมูแต่น่ารักจะตายคุณ
โอ้เตีย
โอ้ย
โอ้โอ้หล่อหล่อโอ้หล่อ
โอนไว้
นี่มัน
โอ้หล่อหล่อเกินเลย
ฟรีเลนขับรถได้
โอ้ได้กิน
โอ้ what the fuck นี่มันหน้าข้าง
เชีย
เอเช
โอ้
โอ้ยไหนดูโอเนซังผมสิ
โอ้โหมุมต่ำซะด้วยมุมมุสกิเลย
มุมช้อน
ร้องเพลงด้วย
นั่งงีสามมุมช้อน
โอ้ยโอเนจังโดน
เฮ้ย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 
แปลก
มาตูม
เออทำไมนางกีสาไม่แบบกูไม่ทนแล้วอ่ะบาย
เออ
ไอ
โอ้เชีย
มู่
โอ้เซอาแวนนี่
เดี๋ยวนะ what the fuck นี่ไงผมว่าแล้ว
เอาเกียร์
เดี๋ยวนะนางกีสาเอลเอล
นางกีสาโหมดโยนงานเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
เออโอ้
โห
เชียร์หล่อ
โอ้อย่างหล่อ
เลย
เดี๋ยวนะมีการแหวน
เออ
แย่แล้ว
โอ้ใหญ่ใหญ่มากมาก
What the hell โอ้โห
อลังการ
โอ้โห
อะแบ่งโซนด้วย
ไม่ได้ฟาดแตงโมแต่ฟาดอิจิกาแทนนะเฮีย
อ่ะฟาดอิจิกา
ป้าบอิจิกาตลบ
แล้วก็
ช่วงที่การ
ยังไม่ออก
ฟาดหัว
เอาเลย
อันนี้
ไม่ใช่
อันนี้
เออน่ารักเลยโอ้ยนางนี้จังหลับน่ารักมากเลยคุณ
เสียไม่ขับรถอ่ะโอ้อะไรนะตัวเลือกเหรออะไรวะ
ไม่ไม่ไม่เออตัวการันตีสามดาว
อีกแล้วเหรอเบื่อชิบปิ่ง
โอ้มาแล้ว
อันนี้ใช่
ตัวเลือกตัวเลือกตัวเลือก
เลิกล็อกช่วงเวลาสักทีเลิกล็อกช่วงเวลาสักที ตัวเลือกตัวเลือกมาแล้วคุณ
เออตัวเลือกมาแล้วครับ
ฮะ อะไรวะ limit เหรอ
ตั๋ว limit ใช่อ่าอันนี้น่าจะน่าจะการันตีมันไม่ได้
การันตี
ไม่เลือกเหรอ
ตัวการันตี limit
เราเพิ่งคุยไปเมื่อวาน
โอ้ใช้เพชรซื้อตังค์ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ไม่คิดไม่อยากเห็นมากเลย
เออไอ้เหี้ยคือมันดีนะแต่ว่ามันเหี้ยในเวลาเดียวกันอะไรวะ
ก็คือเราจะได้เราจะสามารถได้ไอเศษตัวละครหนึ่งร้อยได้แล้ว ในการ
จาก
ได้ครั้งแรก
โอ้โห ไอสัตว์มึงควรทำนานแล้วไอ้เหี้ยขอโทษครับขอโทษครับแต่ว่ามึงควรรู้ตัวได้ตั้งนานแล้วฮะ
เฮ้ยอุ้ม special ได้แล้ว
มาเลย
อุ้ม special ได้วะเฮีย
สักทีนะ
สักที
สักที ผมได้อุ้มนางนี้จังแล้ว
กูจะได้อุ้มกินสักทีแล้วระบบรวมตั๋วเหรอ
ตั๋วอืม
เออ
ใช้ตั๋วใช้ตั๋วหนึ่งหลายๆใบ
เพิ่งนึก
ทำได้เหรอวะ
คือตอนนี้ อันนี้ไม่ดีใจอ่ะ
อะไรวะ
ชินอน Battle Pass
Battle Pass เหรอ
Battle Pass
โอ้โห
Battle Pass
คุณคิมดูไลฟ์กูคราวที่แล้วใช่ไหมครับ
อันซ้ายสุดเป็นปกติอันกลางเป็น
ของรวมปะรวมของอัพ
เป็น
ใช่ปะ
พี่โอเราเข้าใจว่า Battle Pass มันจะมีแบบฟรีกับแบบเสียเงินแต่ถ้าเสียเงินเนี่ยคุณจะได้ของ exclusive ของมิกาที่อยู่ตรงกลางจอ
แล้วก็ถ้าเป็น Battle Pass ตี H บวกก็จะได้ไอ้ทางขวามือเพิ่มด้วย
เดี๋ยวนะ Battle Pass มึงเดือนละพันเลยเหรอ What the fuck เฮ้ยอันนี้ผมถือว่าโอเคนะเพราะว่าถ้าเกิดของที่มันมาแล้วทำให้คนเก่งขึ้นผมไม่ค่อยโอเคเว้ยแต่ถ้าเกิดเป็นป้ายชื่อเป็นเฟอร์นิเจอร์พิเศษเงี้ยโอเคว่ะ โอ้ แล้วเสียงไมค์ด้วย
โคตรประชดประชันเลย
เออเสียงออกไมค์ด้วยโคตรเท่แต่เด้
ที่แซวจนถือ
มีกาโม่เหมือนเดิม
状況を教えてください。すぐに対応します。
ทำไมเขาไม่เฮเหมือนมิกา
ฮอฮอเงียบมากเลย โอ้ โอ้คราวนี้กลายเป็นใหญ่มากเลยนะ เพราะมีแค่สองคน
มากมาก
やっぱ
What
ここでもか。え？
ต้องใส่ชุดที่ใส่ประจำมันคุมไหม
どうした？
เป็นเสื้อคลุม
空中で足を組んでいる。
ทำงาน
นางกีสานี่มาพร้อมกับท่าข่อยห้าง
อยากอุ้มฮิมา
โอ้ยืนแล้ว เมื่อกี้นั่งปะตอนแรกนั่งปะเออ
もしかして
เออตอนแรกมันนั่งปะ
もしかして
โอ้ตูดอีก
What the fuck
ใช่นี่คือยังโอ้เฮ้ยเฮ้ยขี่รถสามคนเย็ดแก่
อุ้ยดีมากดีมากอันนี้ชอบ
ด้วย เฮ้ยเหี้ยน่ารัก